แต่ถ้าไม่เข้าใจจะโกรธอาจารย์ไม่ว่า จะเกลียดอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นศัตรูต่ออาจารย์ไม่ว่าอาจารย์ไม่เป็นศัตรูด้วย เสียเวลา มัน ไม่มีประโยชน์มันเสียเวลาอะไรเสียเวลาในการสั่งสอนธรรมะ เสียเวลาในการปฏิบัติเสียเวลาในการจรรโลงพระศาสนาเสียเวลาในการปกป้องพระสัทธรรมคือเนื้อธรรมด้วยการนำธรรมนี้ไปบอกสอนแก่คนอื่น การปกป้องศาสนาที่ถูกต้องจำไว้ไม่ใช่การวิ่งทำลายคนสอนผิด แต่เป็นการบอกสอนสิ่งที่ถูกต้องแก่คนที่สอนผิดให้เขาแก้ไขตัวเองสอนให้ถูกต้อง นั่นคือการปกป้องพระศาสนา การปกป้องพระศาสนาคือการนำคำสอนไปบอกสอนแก้ไขความเห็นผิดคนในโลกให้เขามีความเห็นถูกต้อง อยากจะทำลายใช่ไหมทำลายอัตตาทำลายกิเลสทำลายทิฏฐิทำลายความเห็นผิด แล้วที่อาจารย์พูดว่ากูจะล้างบางความเห็นผิด กูพูดว่าจะล้างบางความเห็นผิดไม่ใช่ล้างบางคนเห็นผิด ฟังใหม่นะถ้าฟังผิดฟังใหม่ด้วย กูจะล้างบางความเห็นผิดในโลกกูจะล้างบางเดรัจฉานวิชาไสยศาสตร์เครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ที่ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานกูจะล้างตาศาสตร์วิชาเหล่านี้ไม่ใช่กูจะล้างคน กูเห็นตั้งคำถามมาว่ากูเป็นพระเจ้าโศกมหาราชเหรอถึงจะล้างบางคนเหล่านั้นกูไม่ใช่กูพูดว่าจะล้างบางความเห็นผิด โดยอาศัยหลักความเห็นถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ากูพูดอย่างนี้ ถ้าพูดผิดจากนี้กล่าวตู่กูด้วยคำไม่จริง เป็นโมฆะบุรุษ ฟังไว้นะอยากจะปกป้องศาสนาต้องปกป้องให้ถูกต้องอย่าเอากิเลสตัณหาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง จะปกป้องศาสนาอย่าปกป้องแบบผิดๆต้องยึดตามหลักคำสอน แค่ไม่ยึดตามหลักคำสอนก็ผิดแล้วจะปกป้องศาสนาแต่เอากฎหมายมาเกี่ยวข้องกับศาสนาแค่นี้ก็ผิดแล้ว พอ อนุโมทนาทุกคนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกทีนะจะประมาณตอน4 โมงถ้าเสร็จทันนะก็4 โมงหรือ4 โมงครึ่งประมาณนี้นะ อนุโมทนาทุกคนช่วงเช้าด้วยจ้าเดี๋ยวกลับมาอีกทีตอน4 โมงเย็น ใครจะลงทะเบียนภาคปฏิบัติอย่าลืมนะ 11-12 มกราคม 68 ปีศักราชใหม่เริ่มต้นในการมาฝึกสมถะวิปัสสนากัน มาฝึกกันใครไม่เคยมาก็มาซะใครมาแล้วก็มาอีกมาซ้ำๆมาบ่อยๆมันจะได้เกิดความเคยชินนอนในสันดานมาสร้างกุศลมาสร้างเหตุปัจจัยดีร่วมกัน มาเจอกันมาปฏิสนธิมาไม่ใช่ปฏิสนธิมาปฏิสัมพันธ์กัน โดยธรรม 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น 11 12 ลงวันไหนก็ได้ ใครจะมาลงทะเบียนวันไหนก็ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีทั้งหมดนะ ใครจะมารีบลงทะเบียนที่ ID Line @ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ให้ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU A วงกลม SATU ID Line @ สาธุเข้าไปจะมีเมนูให้กดลงทะเบียนภาคปฏิบัติ 11 12 กดเข้าไปลงวันไหนก็ได้ ใครจะมา2วันเลยก็ได้ใครจะมาวันใดวันหนึ่งก็ได้ก็ลงทะเบียนตามวันที่เขาระบุไว้ให้ ไปแล้วขอตัวจ้ะ